วันนี้เอาใจสายทำงานกันบ้างนะครับ ชอบพิมพ์งานและก็ชอบ numpad ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่อยากได้คีย์บอร์ดที่มันดังเกินไปแบบรบกวนเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยครับ เพราะวันนี้ผมจะมาแนะนำคีย์บอร์ดรุ่นใหม่จากทาง Dekay อีกแล้วนะครับ เขาคือรุ่น Dekay วี เก้าสิบห้า Pro นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตครับ เข้ามาพร้อมกับ knob ลูกบิดแบบโลหะเลยครับ และยังมีจอ ที เอฟ ที เอาไว้ใช้ดูเวลา status ต่างๆ หรืออัปโหลดภาพ GIF ดุกดิกลงไปได้อีกด้วยครับ ค่อนข้างเป็นอีกรุ่นที่ครบและจบมากๆครับสำหรับสายที่เน้นทำงานจริงๆนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับจากที่ผมไปลองใช้งานมานะครับเขาจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ ซึ่งวันนี้ครับทางร้าน Big Penguin เนี่ยเขาได้ส่งเจ้าตัว Dekay วี เก้าสิบห้า Pro ตัวนี้มาให้ผมลองและมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ใครที่ต้องการ Mechanical Keyboard คุณภาพดีดีไซน์โดนๆ รวมไปถึง Accessory ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Mechanical Keyboard ครับ ทางร้าน Big Penguin เนี่ยเขาจัดให้ได้หมดเลยครับ เพราะร้าน Big Penguin เขาคือตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดนั่นเองครับ มาดูของแถมในกล่องกันครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มีคู่มือ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี A to C มี Switch and Keycap Puller ครับ แล้วก็มีตัวคีย์บอร์ด Dekay วี เก้าสิบห้า Pro ตัวนี้ของเราครับ มาดูดีไซน์ครับสำหรับเจ้าตัว Dekay วี เก้าสิบห้า Pro ครับ เป็น Layout แบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ มี numpad มาให้เลย มาพร้อมกับจอ ที เอฟ ที แล้วก็ knob โลหะครับ body ของเขาเป็นพลาสติกทั้งตัวครับ มีการตัดขอบมุมที่ดูดีเลยทีเดียว งานประกอบแน่นหนาดีครับ โทนสีโดยรวมของเขาจะมาโทนเทาฟ้าๆนะครับ ตัดกับสีขาว แล้วก็ keycap ของเขาก็จะเป็นสีขาว สีฟ้า แล้วก็เป็นสี navy ครับ ซึ่งรุ่นนี้ครับณตอนที่ผมกำลังรีวิวนะครับเขามีแค่สีนี้สีเดียวเลย เป็นสี Blue Moon ครับ ส่วนทางขวาบนนะครับก็จะมีจอ ที เอฟ ที แล้วก็ knob โลหะครับ ดูสวยดีนะ ด้านข้างครับเขามีแถบไฟ side light มาให้ด้วยครับ เป็นกิมมิคเท่ๆสองฝั่งเลยตามสไตล์ Dekay ครับ มาดูตรงขอบด้านซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นช่องเก็บ ยู เอส บี dongle ด้วยนะ มี toggle switch ไว้สลับ โอ เอส นะครับ ใช้ได้ทั้ง Win และ Mac เลย และสวิตช์สำหรับสลับโหมดระหว่าง Bluetooth ใช้สายและสัญญาณ สองจุดสี่ ครับ เขาเป็น tri mode ใช้ได้ทั้ง สาม โหมดเลยครับ ด้านใต้ของเขามี feet ยาง สี่ มุมครับ พร้อมขาปรับระดับได้อีก สอง ระดับนะ ดีไซน์โดยรวมดีเลยครับ งานประกอบแน่นหนาดี โทนสีสว่างแบบไม่ได้ฉูดฉาดเกินไปครับ ก็กำลังดีนะ เพื่อนๆชอบไหมก็ลองพิมพ์มาบอกกันดูนะครับ มาดูจอ ที เอฟ ที กันครับว่าเขาทำอะไรได้บ้าง หลักๆเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้อัปโหลดไฟล์ GIF บนโปรแกรมนะ เดิมๆเนี่ยเราเอาไว้ดูค่า status ต่างๆครับว่าเชื่อมต่ออะไรอยู่ แบตเท่าไหร่ หรือว่าไว้ดูเวลาก็ได้ครับ ถ้าเรากดตรง knob นะครับเขาก็จะไว้ตั้งค่าจอจากตรงนี้ได้เลยครับ หรือจะตั้งค่าในโปรแกรมอีกทีก็ได้ครับพอเรากดเข้าไปครับเราจะเจอกับการตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี ครับไว้ปรับเอฟเฟกต์ไฟต่างๆ ปรับสีไฟ ปรับความสว่างไฟ ปรับ speed ไฟ หลักๆ เป็นเรื่องของการปรับไฟเลยครับ แล้วก็ไว้ปรับภาษาก็ได้ หรือจะปรับให้เป็นไฟล์ GIF เดิมๆของ Dekay เขาก็ได้นะครับ ส่วน knob เนี่ยถ้าเราบิดเฉยๆ โดยไม่ต้องกดเนี่ยก็จะเป็นการควบคุม volume นั่นเองครับ keycap ของเขาครับเข้ามาในรูปแบบ Cherry Profile ที่เราคุ้นเคยครับ เป็นวัสดุ พี บี ที Double Shot ครับ ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่องการลอกหรือชายเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย ส่วนใครต้องการคีย์ไทยแบบผมครับ ร้าน Big Penguin เขาจะมี สอง เวอร์ชันครับ ราคาจะต่างกัน สองร้อย บาทครับ คีย์ไทยของเขาทำได้ดีมากๆ อันนี้ต้องชมเลยนะครับ อย่างแรกคือสีเขาไม่ได้เข้มเกินไปจนมันมาบังโทนโดยรวมของตัวคีย์บอร์ดนะครับ และอย่างที่ผมชอบเลยก็คือฟอนต์นะครับเขาดูสวยงามดีดูเรียบร้อยมากๆครับ ส่วนสวิตช์ที่เขาใช้ครับ Dekay V เก้าสิบห้า Pro มาพร้อมกับสวิตช์ เค ที ที Red Wire Linear ครับ เป็นสวิตช์ที่แรงต้านกลางๆครับ กดง่ายไม่ได้ลั่นจนเกินไปเมื่อเทียบกับรุ่นที่มันแบบลั่นกว่านี้นะพอมาอยู่บนเจ้าตัว Dekay V เก้าสิบห้า Pro ที่มีการซับเสียงมาให้พร้อมแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้พวกโฟมเนี่ยมันก็จะช่วย damp เสียงความลั่นและความก้องลงไปพอสมควรครับ เสียงก็จะกระชับขึ้นแล้วก็ไม่ลั่นมากนะครับ และพอเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเทียบกับ mechanical keyboard รุ่นอื่นๆ รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่เสียงไม่ได้ดังมากเลยเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันเบาขนาดนั้นไหม ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นครับ คือถ้าเราพิมพ์แบบเอามันแบบสับๆจริงๆเนี่ย ผมว่ามันก็รบกวนคนอื่นได้อยู่นะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับ ดังนั้นผมว่าใครที่ชอบความเงียบจริงๆนะ ไปซื้อ Silent Switch มาเปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะว่า Dekay V เก้าสิบห้า Pro เขาก็เป็น Full Hot Swap อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆเปลี่ยน Switch ได้เลยทั้ง สาม pin และ ห้า pin นะครับ ถอดเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะ ถ้าใครชอบเบากว่านี้นะครับ แต่เดิมๆนะผมว่าเขาก็เป็นความดังที่เป็นปกติเลยนะครับ ไม่ได้น่ารำคาญ แต่ก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้น ผมว่าถ้าใช้ในออฟฟิศก็โอเคเลยครับ อีกอย่างในเรื่องของ feeling การพิมพ์ผมว่า Dekay เขาตัดสินใจถูกแล้วนะครับที่เลือกเป็น เค ที ที Red Wire ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็น linear ที่ไม่ได้ลั่นง่ายเกินไป ไม่ได้มีแรงกดที่มันต้องใช้แรงเบาเกินไป หรือหนืดเกินไป ข้อดีของเขาเลยคือเวลาเราพิมพ์เราจะพิมพ์ง่าย พิมพ์ได้เร็วและค่อนข้างพลาดน้อย เพราะว่ามันลั่นยากนั่นเองครับ บางทีเผลอไปโดนปุ่มอื่นมันก็ไม่ได้ลั่นง่ายขนาดนั้นนะ ค่อนข้างพิมพ์ได้เรื่อยๆ ไม่เมื่อยนิ้วเลยครับ อันเนี้ยผมว่าเขาตัดสินใจได้ดีเลย แล้วก็เดี๋ยวตอนเกือบๆท้ายๆ ผมก็จะมี sound test ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะว่าเสียงเขาเป็นยังไงครับ ในเรื่ององค์ประกอบภายในครับ โครงสร้างเขาเป็นแบบ gasket structure ครับ plate ของเขาเนี่ยใช้วัสดุเป็น พี พี ครับ มีการตัด flex cut มาให้ด้วย พอเป็นทั้ง gasket และ flex cut อีกเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างยืดหยุ่นเวลาพิมพ์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีการยวบที่รับกับมือได้อย่างชัดเจนเลยนะ เวลาพิมพ์ก็จะไม่รู้สึกแข็งนะครับ แบตเขาให้มาถึง แปดพัน มิลลิแอมเลยครับ เยอะมากๆนะ เพราะด้วยความตัวเขาใหญ่นะครับ ผมว่านะ คนที่ชอบใช้แบบไร้สายนะครับ และอยากพิมพ์งานนานๆ ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ น่าจะถูกใจเลยสำหรับไฟของ Dekay V เก้าสิบห้า Pro ครับเขาเป็นแบบ Full อาร์ จี บี เลยครับ และที่สำคัญเป็นแบบ South Facing ด้วยนะครับ อันนี้ต้องปรบมือเลยนะ แล้วเขาก็จะมีแถบไฟด้านข้างนะ ซึ่งแถบไฟด้านข้างกับในฟอนต์เนี่ยมันก็จะปรับแยกกันได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากปรับแต่งคีย์บอร์ดเพิ่มเติมครับเขามาพร้อมกับซอฟต์แวร์ของเขาโดยเฉพาะเลย ใครอยาก map ปุ่มใหม่ครับ ปรับไฟตั้งค่า macro ต่างๆทำได้หมดเลยนะครับ หรือใครอยากจะอัปโหลดไฟล์ GIF ขึ้นไปบนจอนะครับ เป็นภาพของเราเองเป็นกิมมิคดุกดิกที่เราอยากจะให้มันเป็นแบบเอกลักษณ์ของเราเองเป็นกิมมิคของเราอะเราก็จะต้องอัปโหลดผ่านโปรแกรมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมไว้ให้นะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิวเจ้า Dekay V เก้าสิบห้า Pro ตัวครบและจบของเราในวันนี้นะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยให้มาครบและมันจบมากๆครับ คือพร้อมใช้งานเลยใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ ให้มาทุกฟีเจอร์ที่มันจำเป็นสำหรับคีย์บอร์ด Mechanical ในยุคนี้เลยครับ ดังนั้นครับ ใครที่อยากได้คีย์บอร์ดที่เน้นใช้งานเน้นพิมพ์งานครับ มีจอมี numpad มาให้กดเลขง่ายๆเลย feel พิมพ์เสียงพิมพ์ต่างๆ ก็ค่อนข้างดีแบบนี้นะครับ Dekay V เก้าสิบห้า Pro ตัวนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ ส่วนในเรื่องของคีย์ไทยคีย์อิงนะครับเขามี สองเวอร์ชันนะครับ ถ้าเป็นคีย์อิงเนี่ยเขาก็จะถูกหน่อยก็จะเป็น สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าอยากได้คีย์ไทยนะเพื่อนๆก็เลือกคีย์ไทยก็จะเพิ่มอีก สองร้อย บาทเป็น สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าในส่วนของฟอนต์ภาษาไทยนะครับก็อาจจะแล้วแต่ล็อตด้วยจะเป็นรูปแบบไหน แต่ว่าทางร้าน Big Penguin นะครับเขาสกรีนสวยงามแน่นอนเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะแต่อาจจะมีการต่างจากคลิปของผมได้ในอนาคตนะครับส่วนใครสนใจครับก็สามารถกดลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ใต้ description เขาได้เลยเป็นลิงก์ของทางร้าน Big Penguin เขาเลยนั่นเองครับก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะชอบกันใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมครับถ้ารู้จะรีบตอบถ้าไม่รู้ต้องขออภัยจริงๆนะครับคลิปในวันนี้ก็น่าจะครบจบทุกมิติแล้ว ผมปลาหมึกจาก squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกท่านเจอกันคลิปหน้าครับ